ประวัติศาสตร์จีนราชวงศ์โจวตะวันออก ตอนปฐมกษัตริย์ราชวงศ์โจวตะวันออก หลังจากขับไล่เผ่าเฉียนหลงออกจากเมืองหลวงได้แล้ว เจ้าเมืองโอยก็สั่งให้ทหารขนทรัพย์สิ่งของทองเงิน ซึ่งเป็นของหลวงและนางสนมกำนัลเข้าไปส่งคืนนางเซินโฮ นางเซินโฮก็ส่งมอบทรัพย์สินเงินทองให้หัวหน้าพระคลังรักษาไว้ตามเดิม และส่งนางสนมทุกคนเข้าไปในวัง หลังจากนั้นนางเซินโฮจึงเชิญเจ้าเมืองทั้งสี่เข้ามาในวัง ต่างคนต่างคำนับกัน นางเซินโฮสั่งบริวารทั้งหลายให้แต่งโต๊ะจัดงานเลี้ยงฉลอง แต่เจ้าเมืองโอยเห็นว่า เมืองหลวงยังหาเจ้าเมืองปกครองไม่ได้ จะพากันมานั่งกินโต๊ะเลี้ยงฉลองอยู่ให้เอิกเกริก คงจะไม่เหมาะ บัดนี้เราก็กำจัดเผ่าเฉียนหลงได้แล้ว เราควรเชิญองค์รัชทายาทมาสืบราชบัลลังก์ต่อ แล้วเราจึงค่อยจัดงานเลี้ยงฉลองในคราวเดียวก็ได้ เจ้าเมืองเตงได้ฟังก็เห็นชอบด้วย จึงพูดขึ้นว่า นั้นเราขออาสาไปเชิญองค์รัชทายาทเอง ทุกคนต่างก็เห็นด้วย เจ้าเมืองเตงก็คำนับลาออกมาจัดแจงทหารเกวียน ทหารม้ายกออกจากเมืองหลวงไปเมืองเซิน ฝ่ายองค์รัชทายาทที่พำนักอยู่เมืองเซิน ตั้งแต่เจ้าเมืองเซินกับเผ่าเฉียนหลงยกทัพไปตีเมืองหลวง ก็มิได้รู้ข่าวคราวเมืองหลวงแต่อย่างใด ก็รู้สึกทุกข์ใจยิ่งนัก คอยฟังข่าวอยู่ทุกวันไม่ได้ขาด แต่ก็ยังไม่มีใครส่งข่าวมา ครั้นเจ้าเมืองเตงเดินทางไปถึงเมืองเซิน นายประตูเข้าไปบอกองค์รัชทายาทว่า
เจ้าเมืองเตงเดินทางมาจากเมืองหลวง จะเข้ามาคำนับท่าน
องค์รัชทายาทจึงสั่งให้ขุนนางออกไปรับเจ้าเมืองเตงเข้ามา เจ้าเมืองเตงก็คำนับองค์รัชทายาทแล้วกล่าวว่า เผ่าเฉียนหลงยกทัพมาตีเมืองหลวง และได้ปลงพระชนพระเจ้าโจโยสิ้นแล้ว หลังจากนั้นเจ้าเมืองเซินก็ส่งหนังสือไปถึงเมืองโอย ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์กับหัวเมืองทั้งสามยกทัพมากำจัดเผ่าเฉียนหลงได้แล้ว เจ้าเมืองโอยให้ข้ามาเชิญพระองค์เสด็จไปครองเมืองหลวง เมื่อองค์รัชทายาทได้ทราบว่าเผ่าเฉียนหลงฆ่าบิดาสิ้นพระชนแล้ว จึงร้องไห้ฟูมฟายแค้นใจตัวเองว่ามิได้ไปช่วยพระบิดาทำการศึก จึงลุกขึ้นเอาศีรษะกระแทกเสาเสียให้ตาย เจ้าเมืองเตงเห็นเข้าก็โผเข้ากอดองค์รัชทายาทไว้แล้วกล่าวว่า พระองค์กำลังจะได้เป็นกษัตริย์อยู่แล้ว จะมาทำดังนี้หาควรไม่ ราษฎรและหัวเมืองทั้งปวงจะพึ่งบุญผู้ใด องค์รัชทายาทได้ฟังดังนั้นก็ได้สติทรุดนั่งลง ขุนนางทั้งปวงต่างเข้ามาปลอบใจองค์รัชทายาทให้คลายความโศกเศร้า จากนั้นเจ้าเมืองเตงก็จัดหาทหารคู่แห่เตรียมรถและเครื่องสูงสำหรับกษัตริย์ ครั้นวันรุ่งขึ้นก็เชิญองค์รัชทายาทขึ้นทรงรถตีม้าล่อค้องกลองทหารแห่ออกจากเมืองเซินเดินตามระยะทางไปเมืองหลวง ฝ่ายเจ้าเมืองโอยเจ้าเมืองจิ้นเจ้าเมืองจินและขุนนางทั้งปวงรู้ว่าองค์รัชทายาทเดินทางมาจะใกล้ถึงเมืองหลวงแล้วก็ชวนกันไปคอยรับเสด็จ พอขบวนรถม้ามาถึงต่างคนต่างคำนับแล้วเชิญองค์รัชทายาทเข้ามาในเมืองหลวง องค์รัชทายาทเห็นตึกราบ้านช่องของขุนนางได้รับความเสียหายถิ่นฐานที่เคยอยู่สนุกสบายก็ร่วงโรยทรุดโทรมไปเสียทุกหลังองค์รัชทายาทก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้พอเข้าไปในวังบรรดาเหล่าขุนนางและข้าราชบริพารก็คำนับองค์รัชทายาทพร้อมกันแล้วองค์รัชทายาทก็เดินเข้าไปคำนับนางเซินโฮผู้เป็นมารดาองค์รัชทายาทน้ำตาไหลอาบแก้มก้มพระพักตร์หนุนตักพระมารดาเซินโฮหลังจากนั้นพระมารดาเซินโฮสั่งให้ขุนนางไปจัดแจงตำหนักและที่บรรทมซึ่งชำรุดให้งดงามบริบูรณ์ขึ้นดังเก่า ครั้นถึงวันฤกษ์งามยามดีพระมารดาเซินโฮกับเจ้าเมืองโอยก็ตั้งเครื่องบวงสรวงเทวดาจุดธูปเทียนบูชาพระมหากษัตริย์ณหอไทเบี้ยวแล้วยกองค์รัชทายาทขึ้นเสวยราชสมบัติครองเมืองหลวงเป็นกษัตริย์องค์แรกแห่งราชวงศ์โจวตะวันออกทรงพระนามว่าพระเจ้าโจผิง